สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซมมี่รับกำลังคุยหนุ่มนอกวงการปังไม่ไหวแล้วสำหรับนางเอกสาวแซมมี่ เคาวเวลล์หลังจากหมดสัญญากับทางต้นสังกัดก็ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระกำลังเตรียมมีผลงานใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันเร็วๆนี้แถมช่วงนี้เธอก็ดูสวยแซ่บขึ้นมามากอีกด้วยไม่รู้ว่าช่วงนี้เธอกำลังมีความรักอยู่หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าเธอกำลังคุยอยู่กับหนุ่มคนหนึ่งที่ยังไม่เปิดตัวซึ่งล่าสุดแซมมี่ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าว Nine Entertain ถึงสถานะหัวใจตอนนี้ว่าไม่โสดแล้วโดยเจ้าตัวเผยมีคนคุยเป็นหนุ่มนอกวงการรู้จักกันมาประมาณ3ปียังไม่พร้อมเปิดตัวฝ่ายชายเข้าใจดีเพื่อนๆพี่ๆในแก๊งก็รู้จักเคยเห็นหน้าแต่ยังไม่เคยโพสต์ภาพหรือออกกล้องให้เห็นเลยเพราะไม่ชอบถ่ายรูปที่ผ่านมาไม่ค่อยมีข่าวเรื่องความรักครั้งนี้รู้สึกแปลกๆถือเป็นครั้งแรกที่ตอบเรื่องความรักมากที่สุดเรื่องความเซ็กซี่ฝ่ายชายก็ไม่เคยห้ามไม่เคยปรึกษากันเรื่องนี้เป็นหนุ่มอายุไล่เลี่ยกันสำหรับเรื่องงานการโดดร่วมงานละครเรื่องสายรุ้งบทประพันธ์ของทมยันตีซึ่งก่อนหน้านี้วางบทไว้คือขวัญอุสามณีก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเป็นแซมมี่เจ้าตัวเผยว่าทุกอย่างอยู่ที่จังหวะและเวลาเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ส่วนการมาเสียบแทนที่ใครก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเช่นเดียวกับการปรับบทให้เหมาะสมกับแซมมี่เรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินเองเรียกได้ว่าช่วงนี้หน้าที่การงานและเรื่องของความรักแฮปปี้ลงตัวสุดๆเลยทีเดียวแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะยังไม่พร้อมเปิดตัวหวานใจหนุ่มก็ตามขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ